กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีที่สุนัขมีความผูกพันกับมนุษย์ และกลายเป็นเพื่อนสี่ขาที่ดีที่สุด มนุษย์และสุนัขต่างพึ่งพากันและกัน ยิ่งใกล้ชิดยิ่งมีความรักความผูกพัน จนเป็นเหมือนเพื่อนที่รู้ใจ สุนัขเรียนรู้ที่จะอยู่กับมนุษย์ เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และแสนรู้ และมนุษย์ก็พร้อมที่จะมอบความรักความเข้าใจ และทำทุกอย่างเพื่อสุนัขที่เขารัก อะไรคือความลับที่ทำให้มิตรภาพระหว่างมนุษย์และสุนัขกลายเป็นความผูกพันที่แนบแน่นที่สุด ร่วมติดตามได้ในสุดยอดสารคดี Highlight ประจำเดือนกุมภาพันธ์ The Story of Man Best Friend อังคารที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา สามทุ่ม ช่วงเวลาที่จะทำให้สมองของคุณได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากขึ้น ที่เดียวทาง PSI Saradee ที่ช่อง ศูนย์ และ เก้าสิบเก้า